สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีมื้อนี้วันที่สามพี่น้องค่ะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็เพิกะอากาศร้อนพี่น้อง ร้อนจัดเลยล่ะค่ะเพราะก็ขึ้นมาอากาศเย็นเนาะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงดูพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องก็จะโทรขอแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนโขงเจียม ฝากตอน เอฟ ซี เนาะค่ะ ซึ่ง เอ่อ แนวทางตัวเลขลาวน้อยของพ่อเซียนโขงเจียมโขงเจียมนี่ งวดก่อนนั่นก็เข้าบนล่างเฉพาะกิจเนาะพี่น้องเนาะศูนย์สี่กับเจ็ดสามค่ะ ค่ะมื้อนี้มาตามแอดไปนำกันว่าพ่อเซียนโขงเจียมเพิ่นจะให้แนวทางฮานอยลาวเฮาตัวใดพี่น้องค่ะ ค่ะ ตามแอดมาค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อเป็นไดเฮ็ดหยังอยู่ว่างอยู่บ่ค่ะ
ห่างอยู่บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อ๋อ มื้อนี้ว่าสิขอแนวทางฮานอยลาวซั่นนะพ่อ
ครับผม
มื้อนั้นวันที่หนึ่ง
คือว่าเขาแท้
มื้อนั้นวันที่หนึ่งมันเข้าชุดเน้นของพ่อสี่ศูนย์สี่เฉพาะกิจแล้วมันก็เข้าเจ็ดสามบน
ลงยมราชนะแม่เนาะ ลงยมราชลงไปแม่สิหาอยู่ไสบ้าน
แตกบนล่างมัน
เขาแต่แต่พอคิดตัวอื่นผมบ่เขาจักเทื่อ
โอ้ โอ้ผมยังว่าเปลี่ยนหม่องบ่ซั่นดอก
ค่ะ
เอาเอาล่องล่องมึงมื้อนี้เนาะคันบ่เข้ามื้อนี้ก็พักซะก่อนเด้อคุณ
อืม
ค่ะค่ะ
แหม่ม
ค่ะ
คันบ่เข้ามื้อนี้ก็ขอพักซะก่อน
ค่ะ
พวกกทมเพิ่นใส่เสียกักทุกคนนั่นล่ะเนาะ
บ่เข้า ตัวนี้ที่เพิ่นนี่แหล้วมีแต่บอกเพิ่นเลยบ่เข้าจักเทื่อมีแต่ซุยหน้าซุยหลังอยู่
ค่ะ
ครับ ครับ
ซื้อไปซื้อมาซื้อไปซื้อมาอยู่บ่ถือจักเทื่อ
ครับไปรษณีย์หลานหลวงเนาะ ไปรษณีย์หลานหลวงนะแม่เนาะ
ค่ะพ่อ
เขาจะแต่พอคิดอะไรก็ดี
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
เอาลองเอาลองเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งคันบ่เข้าผมก็จะขอหยุดซะก่อน
ครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะพ่อได้ค่ะ
ครับ
เอาเลยบ่
ค่ะ
หกเจ็ดศูนย์
โอเคแม่แม่ทาจักเอ่อชั่วโมงแล้วแม่เด้อพอโอ้ยติดขนาดได้รถนี่
หกเจ็ดศูนย์ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่
หกสี่
หกสี่
ครับ
ห้าห้า
โอ้จะครับ
ไม่ยังกับพ่อ
ครับผมครับ
ห้าห้า
ห้าห้า ค่ะ
เมื่อวานมันเป่าหลายมีแต่ตัวเห็นมึงมีแต่ตัวเป่าเป่า
อืม
ครับหกห้า
หกห้า ค่ะ
แม่นหมดนี่ละ
อืม
คือ
เน้นก็เน้นไปที่หกเจ็ดศูนย์นะ
อ่า เน้นไปที่หกเจ็ดศูนย์
ครับ
ค่ะ ส่วนสองตัวเด่นตัวใดล่ะพ่อ
สองตัวก็จะเน้นไปสองตัวนี่ก็จะเน้นเน้นทั้งเน้นนักนี่เน้นเจ็ดศูนย์แล้วหลาย
อืมสองตัวนะแม่นบ่พ่อ
แม่น
อืม ค่ะค่ะ
สองตัวก็เน้นไปเจ็ดศูนย์
ค่ะ
คันรูดก็รูดไปที่หก
ค่ะ รูดไปที่หกค่ะ
อ่าว่านี่ก็เฮ็ดไว้อยู่ว่านี่ก็เขาสองน้อยคือเก่าหั่นนะเฉพาะกิจกับ
อืม
พี เอ พี
อืม ค่ะ
ที่เกิดกับปกติก็บ่เขาเฮ็ดไว้เบิ่งซื่อๆดอกว่านี่ก็ดีมันเขาอยู่สองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เขาแปดศูนย์กับอันหยังเก้าสามบ่นะ
อืม ค่ะ
ไว้เฮ็ดไว้สามเก้ามันออกเก้าสาม
อืม
ครับ
มื้อนี้ให้แตกสามตัวได้เป็นหยังพ่อ
ฮะ
มื้อนี้ให้ เอฟ ซี มันแตกจักสามตัวได้เป็นหยังไปประเทศเพื่อนบ้าน
<laughs> ตั้งหอยที่สุบ่แม่นอยู่บ่มื้อนี้
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจนำเจ็ดศูนย์นี่แหละแห้งหลายลาวนะ
อืม มั่นใจเจ็ดศูนย์ลาววันเถาะ
แม่นนี่มันสิไปออกน้อยบ่
ค่ะ อืม
ฝันว่าอั่นฝันว่าได้ปลานะฝันว่า
โอ้
ได้ปลาปลานี่ก็คิดว่ามันเป็นปลามันก็เด็กปลาที่เขาว่ามันก็เจ็ดศูนย์นะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ฝันว่าได้ปลา มั่นใจพ่อนี่มั่นใจเลขเจ็ดศูนย์นี่มั่นใจลาวเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันใจเล่าเนี่ย
อืม ค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ที่รอของของของเจียมเนาะวิ่งรูดตัวเดียวก็คือหก
ครับ
ค่ะ เลขสองตัวมีสี่คู่พ่อเลขสามตัวมีคู่เดียว แคนแคนค่ะ อากาศก็ร้อนพ่อเอ้ยตกบ่ายมากกลางคืนพะเย็น
ฮ้อนฮ้อนหลาย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังฮ้อนอยู่บ่มีลมพอเม็ด
อืม ค่ะ
บ่ลมบ่หยังอย่างนี้ก็ดีจริงๆอยู่
อืม ค่ะ อืมเอาก็ได้แน่
จะมีแค่นะครับคุณแม่
ค่ะ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนโขงเจียมมื้อนี้น้อยลาวเนาะพ่อเนาะ ค่ะ บัดนี้สำหรับหวยรัฐบาลไทยนี่พ่อพ่อมีแนวทางเราบอกให้จังไดพ่อ
ย่างอยู่ย่างอยู่ อันมันฝุ่นที่อันฝุ่นก้อน ต้องลองมึงอีกจัก ยกมึงอีกคันว่าเขาแล้วก็มันถอยนะพุ่นน่ะวางวันที่นะพุ่นน่ะมันมอมออีกสักก้อนมันยังอันนี้อยู่
ค่ะ
ส่วน มันบ่ไกลเลย
อืมค่ะ แนวทางตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดล่ะพ่อ ค่ะ
เขาจะหาที่แดกจะไปที่แดกสนั่นรอบสองไปที่รอบกลุ่มสุดท้ายว่าให้ว่าอันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
พ่อพ่อกิตนาบอกให้ไปหาอยู่นู่นมีมีแนวทางให้
ค่ะ
หลายครับ
เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ฮานอยบวกลาวของพ่อ เซียนโขงเจียมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ชัดเจนค่ะ
ครับ
ค่ะ บ่ค่ะเวลาพ่ออีกสี่นาที ค่ะ มื้อนี้ไปนาอยู่บ่ล่ะพ่อไปไถไร่อยู่บ่ค่ะ
บ่มื้อนี้เขาให้ไปอยู่ให้บ่ไป สิไปอันนั้นนะสิไปอิหยังก่อน
อืม
อิหยังเพิ่นว่าวัดอัน สวัสดิการแห่งรัฐนะไป
อ๋อ อ๋อ
ไปอัน ให้เขาเบิ่งอันตัวตนวาสนา
อ๋อให้เพิ่นตรวจสอบให้
แม่นตรวจสอบผ่านแล้วแต่ว่าหันไปอิหยังเราไปอันตัวตนเพิ่นคือว่าน่ะนะเพิ่นประกาศอยู่ว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปธนาคารเพิ่นก็เลยนัดตอนบ่ายไปจับบัตรคิวไว้แล้ว
อืม ค่ะ
ไอ้ดอกบ่าย
อืม เขาให้
ไปพิสูจน์ตัวตนเพิ่นว่าซั่น
ค่ะ เขาให้ตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วผ่านแล้วก็ถือว่าโชคดีแล้วตัวนี้พ่อ ผ่านแล้ว ทางช่องก็ไปลงคือกันทางช่องแม่พาโชคก็ไปลงคือกันล่ะพ่อ
เบิ่งใน นิดหน่อย นิดหน่อยลูกหลานเขาเบิ่งให้ในโทรศัพท์เขากดเบิ่งเขาว่าผ่านแล้วเขาว่าซั่นเพิ่น
แต่ว่าบ่ผ่าน ค่ะ
ก็เลย ว่าให้ไปอันอันตรวจสอบตัวตนอยู่ธนาคารก็เลยไปจับบัตรคิวไว้มื้อเช้านี้
โอ้ ค่ะค่ะ
เพิ่นนัดดอกบ่าย
ค่ะ
ไปก็สิไป
อืม เอาเอากะ ก็บ่รบกวนเวลาพ่อแล้วซะพ่อสำหรับแนวทางฮานอยลาวมื้อนี้เนาะพ่อ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนโขงเจียมเนาะค่ะ สามมีนาหกหก พ่อโขงเจียมเพิ่นจับคู่เน้นให้สามตัวก็คือหกเจ็ดศูนย์ค่ะ ส่วนสองตัวเก้าสี่หกสี่ห้าห้าหกห้าเนาะค่ะ วิ่งรูดไปที่หกตัวเดียวพี่น้อง ของพ่อโขงเจียมนอยบวกลาวเนาะค่ะ ค่ะ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยแนวทางตัวเลขของเซียนโขงเจียมแคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาค่ะ ซึ่งมื้อนี้มีลาวพร้อมเนาะค่ะ นอยบวกลาวค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขของพ่อโขงเจียมนี่พ่อเพิ่นมั่นใจลาวเจ็ดศูนย์พี่น้องสองตัวนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ เขามารับชมรับฟังคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะค่ะ เขามาเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์พี่น้องค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ แชร์ออกไปเนาะค่ะ ค่ะ เอาคุณพ่อคุณแม่จดเด้อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อโขงเจียมค่ะ ซึ่งตัวเน้นหนักของพ่อเซียนโขงเจียมก็คือหกเจ็ดศูนย์ พ่อเพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์ไปที่ลาวสองตัวนะพี่น้องค่ะ คันมักน้ำพอเซียนโขงเจียมก็จดจัดฝาดปึ่มแล้วเนาะพี่น้องค่ะ อ่าท่านใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ แนวทางตัวเลขก็ไม่เข้าไม่หลุดค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ที่ว่าไข่ถือเด้อปูที่ปูบอกได้ซื้อของมันจะมา
สำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ